วิชาการศึกษานะครับ นักจิตวิทยาที่เกี่ยวข้องกับการจัดประสบการณ์ของเด็กปฐมวัยนะครับ ก็ได้แก่เปตาลอสซี่ เปตาลอสซี่เนี่ยเชื่อว่าเด็กแต่ละคนมีความแตกต่างกันในด้านของความสนใจ ความต้องการ และก็อัตราในการเรียนรู้ ดังนั้นเราควรให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆนะครับ เฟอร์เบลเชื่อว่าการเล่นเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ของเด็กเล็ก แล้วก็เฟอร์เบลนะครับเป็นบิดาแห่งการศึกษาอนุบาลนะครับ มอนเตสซอรี่เนี่ยเชื่อว่าการเรียนรู้ของเด็กต้องเกิดจากการเห็นอย่างเป็นรูปธรรม การสัมผัส การได้หยิบจับ ทดลองด้วยตนเอง ตามรูปแบบอย่างมีขั้นตอน แล้วก็มีเป้าหมาย เด็กจะเรียนรู้อย่างเข้าใจจากการสัมผัส การใช้สมาธิ และก็มีวินัยในตนเอง โดยมีอุปกรณ์เป็นสื่อการสอนที่สำคัญ ที่จะทำให้เด็กมีพัฒนาการความรู้และความคิดอย่างมีระบบนะครับ เพียเจ ใช้กิจกรรมการเล่นเป็นสื่อการสอน เยื่อยุให้เด็กเกิดความสนใจ มีความกระตือรือร้น อยากเรียนอยากรู้นะครับ อีริกสัน เน้นความสำคัญของการอบรมเลี้ยงดูเด็กที่ถูกทางและยอมรับความสำคัญของวัยเด็กเล็ก ซึ่งเป็นวัยสำคัญที่เป็นพื้นฐานในการพัฒนาทางด้านอารมณ์ แรงจูงใจ อันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของการพัฒนาบุคลิกภาพนะครับ แล้วก็กีเซลนะครับ จะเน้นในเรื่องของวุฒิภาวะทางร่างกาย มีความสำคัญมากนะครับ แล้วก็เป็นตัวกำหนดพัฒนาการทางอารมณ์ของเด็กด้วยนะครับ